คลิปนี้เอารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งมาฝากกันนะครับสำหรับตัว Isuzu Mu-X นะครับได้ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆกันเลยทีเดียวนะครับผมมีจัดมาให้ สอง คันนะครับไม่ว่าจะเป็นคันนี้ หนึ่งจุดเก้า Active นะฮะไมล์แค่ สองหมื่น ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับใครสายประหยัดเนี่ยไปคันนี้ได้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือว่ามีงบสูงนะพรีเมียมมากขึ้นนะฮะหนึ่งอ่าตัวนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับไมล์แค่ ห้าหมื่น นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะสวยๆนะจัดมาให้ สอง คันแล้วนะครับใครสนใจ สอง คันนี้เนี่ยครับเดี๋ยวพาไปชมในคลิปเลยนะครับมีรีวิวอย่างละเอียดครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์นะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องบอยรถกระบะมือสองนะครับแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตไม่ได้มาอัปเดตเป็นรถกระบะนะครับผมวันนี้ขออนุญาตอัปเดตเป็นรถครอบครัวบ้างนะครับเป็นรถครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งนะครับแบรนด์ Isuzu นะครับวันนี้ผมมี Mu-X จัดมาให้ สอง คันสวยๆแล้วก็ไมล์น้อยๆนะฮะใครที่กำลังตามหานะครับรถครอบครัวนะครับผมหรือว่าเป็นขวัญใจนะฮะ Isuzu นะครับ Mu-X นะครับผมต้องไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับจัดมาให้ สอง คันไมล์น้อยปีใหม่นะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นคันนี้ก่อนเลยสีบรอนซ์เงินนะครับทะเบียน สี่ขอไข่พอสำเภาหนึ่งสี่สาม คันนี้นะเป็นตัวอ่า ปี ยี่สิบสอง นะ หนึ่งจุดเก้า Active นะครับผมไมล์แค่ สองหมื่น คันนี้ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมใครอยากได้ผ่อนเรทถูกๆก็มีให้นะครับผมผ่อนเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมรถสวยๆนะครับเข้าใหม่ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานคันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากดูที่กระจังหน้าเนี่ยกระจังหน้าเขาจะออกเป็นแบบสีดำนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเขี้ยวนะฮะของ Isuzu เป็นเขี้ยวออกสีน้ำตาลนะสวยมากแล้วก็ตัดด้วยสีดำไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daytime มีให้ครบเลยนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Active นะเครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตรดูด้านหน้าเนี่ยสภาพ คือบอกได้เลยว่าสวยมากคันนี้นะครับผมไม่อยากให้พลาดกัน นี่ครับดูผิวพรรณด้านข้าง คมๆสวยๆนะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มคันนี้ติดฟิล์มแล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยเลยพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คปียางหน่อยนะครับคันนี้นะแม็กเดิมนะครับเป็นแม็กขอบสิบอ่าน่าจะเป็นสิบเจ็ด นะเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดได้ยางดันลอป ยางดันลอปเนี่ยเป็นยางปีสองพัน เดี๋ยวขออนุญาตเช็คปียางปีสองพันยี่สิบสองอ่านี่ครับปีสองพันยี่สิบสองนะสภาพดอกยางสวยๆเนี่ยภายในเนี่ย สวยมากซุ้มล้อซีลซิลิโคนนะสวยๆเลยคันนี้ไมล์แค่ สองหมื่น เท่านั้นนะฮะอย่างก็ได้ป้ายแดงนะไฟเลี้ยวด้านแก้ม นะด้านด้านข้างเหลี่ยมสารผิวพรรณคมๆสวยๆ ไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้ม แม็กสภาพสวยสมบูรณ์นะเดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนเดี๋ยวพาเข้าไปดูละรายละเอียดภายในนะเนี่ยด้านท้ายเป็นแบบนี้เลยนะโฉมใหม่ นะเป็นโฉมใหม่นะปัจจุบันของตัว Mu-X เลยนะฮะตอนนี้ นี่ไฟเบรกสภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าว นะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม นะฮะด้านข้างคมๆสวยๆมาเดี๋ยวเข้ามาดูรายละเอียดภายในกันเลยนะครับผม เนี่ยครับภายในนะฮะตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะฮะเบาะก็สภาพตึงๆแน่นๆนะครับผมนะผมว่าเนี่ยใครที่อยากได้แบบรถครอบครัวนะผมว่าถือว่าราคาดีด้วยนะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะคันนี้ราคาดีด้วยแล้วก็ได้เหมือนกับได้ป้ายแดงนะใหม่มาก นะก็ถือว่าออปชั่นฟังก์ชันครบครันนะครับผมอาจจะไม่ใช่ตัวท็อปแต่ว่าผมมองได้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่คือเครื่องยนต์อะไรก็ขับดีการ maintenance การ service ของทาง ตัว Isuzu ก็ดีนะติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเนี่ยแผงประตูสวยไม่มีช้ำ นะดูเนี่ยอย่างก็ได้ป้ายแดงนะคือยังใหม่ยังกริบอยู่เลยนะครับผม พวงมาลัยนะครับเป็นสามก้านทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับมาพร้อมโลโก้แบรนด์ Isuzu ไมล์แค่ สองหมื่น นะฮะแต่โดยรวมเนี่ยภายในถือว่าสวยมากนะครับผม นะครับ เกียร์อ่าเกียร์อัตโนมัตินะครับแล้วก็แอร์นะเป็นแบบอนาล็อกก็คือเน้นใช้งานง่ายๆแล้วก็ตัวนี้ได้เบรกมือไฟฟ้านะ นะถึงจะไม่ใช่ตัวท็อปที่มีอุปกรณ์นะครับแบบว่าทันสมัยครบครันแต่บอกได้ว่าราคาดี แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เองนะครับเนี่ยพลาสติกตัวนี้ยังไม่ได้แกะออกอย่างก็ได้ป้ายแดงจริงๆนะครับคันนี้นะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า Active คันนี้นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนแค่ อ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับใครรายได้สองเท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบได้เลยได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง นะถือว่าราคาดีด้วยแล้วก็ได้ปีใหม่ไมล์น้อยๆไปใช้งานนะดูตัวเบาะเนี่ยคือสภาพยังสวยสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ นะอย่างอย่างก็ได้ป้ายแดงจริงๆนะคันนี้เนี่ยได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนมีแอร์ให้ทุกตำแหน่งช่อง นะเนี่ยสภาพสวย รถไม่มีช้ำเลยนะครับนี่ นะสำหรับใครที่เน้นใช้งานอยากได้รถครอบครัวเน้นใช้งานเนี่ยผมแนะนำคันนี้เลยราคาดีคือคันนี้น่าจะตอบโจทย์กับคนที่อยากได้รถครอบครัวแต่ว่า คืองบไม่สูงมากคือไม่สูงมากเป็นเจ็ดที่นั่งงบไม่สูงมากแล้วก็อยากได้ปีใหม่ๆที่ว่าไมล์น้อยๆนะคะอย่างอย่างก็คือไม่อยากไปลงทุนกับป้ายแดงเนี่ยผมแนะนำคันนี้น่าจะตอบโจทย์ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เองนะครับเป็นเจ็ดที่นั่งราคาประหยัดนะฮะเนี่ยคันนี้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะอย่างได้ป้ายแดงเนี่ย เนี่ยดูรายละเอียดตัวข้างในนะสวยมากนะครับผม เนี่ยเพดงเพดานสะอาดนะการันตีทุกคันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไมล์แค่ สองหมื่น เท่านั้นนะครับกับตัว Mu-X คันนี้นะ หนึ่งจุดเก้า Active ปี สองพันยี่สิบ อ่าปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะไมล์แค่ สองหมื่น นะผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมนะเป็นรถครอบครัว ของทางแบรนด์ Isuzu ที่ถือว่าราคาดีราคาประหยัดแล้วก็ไมล์น้อยนะอ่ะคันนี้จบไปแล้วหนึ่งคันถัดมาเดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตชมคร่าวๆก่อน สำสำหรับคันนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นเครื่องยนต์ สามพัน และคันนี้ไมล์ ห้าหมื่น ไมล์ ห้าหมื่น คันนี้ราคาจะโดดขึ้นมานิดนึงอ่ะไม่นิดนึงแต่ขึ้นมาประมาณ สองแสน เลยคันนี้หนึ่งล้าน หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าประหยัดป้ายแดงไปค่อนข้างเยอะเลยนะฮะคันนี้ก็ประหยัดจากป้ายแดงไปค่อนข้างเยอะ คันนี้ฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณนะประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ก็ขอคนรายได้สัก สามหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบได้เลยนะครับผมคนนี้รายได้ สามหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบได้สีขาวนะฮะ โฉมก็จะคล้ายกัน คันนี้ก็จะมีออปชั่นมาค่อนข้างเยอะขึ้นมาหน่อยนะฮะในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้านะมีให้สองจุดเนี่ยกระจังหน้าเป็นแบบเขี้ยวแบบนี้เลยนะครับโฉมใหม่แล้วก็มีเตือนกันชนด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้อีก เนี่ย เนี่ยคันคันนี้คือบอกได้ว่าออปชั่นครบคันใครที่งบถึงเนี่ยมาคันนี้ได้เลยนะฮะกับตัวเครื่องพยนต์ สามพัน นะเครื่องยนต์ สามพัน สามจุดศูนย์ นะล้อแม็กได้ลายนี้เป็นลาย two-tone นี่ครับได้เป็นลายนี้เลยเป็นแม็กขอบสิบแปด แม็กขอบสิบแปดได้ยาง Bridgestone ยาง Bridgestone เนี่ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นยางที่ติดมาตั้งแต่ตอนเป็นป้ายแดงนะครับ ซุ้มล้อนะเดิมหมดนะนี่นะสวยมากนะครับซุ้มล้อเดิม นะแผงประตูเนี่ยเหลี่ยมสันคมๆสวยๆ ไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มนะครับกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าให้นะครับกุญแจ Smart Entry นะพกกุญแจไว้ที่ตัวปลดล็อกรถได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพราะว่าบางรุ่นอาจจะมีแค่ฝั่งเดียวฝั่งเฉพาะฝั่งคนขับ นะติดฟิล์มติดคิวให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน นะด้านท้ายเนี่ยคือคันนี้ต้องบอกได้เลยว่า อุปกรณ์นะฮะความทันสมัยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะสำหรับคนที่งบถึงเนี่ย สามารถจบคันนี้ได้เลยไมล์ แค่ ห้าหมื่น นะเซ็นเซอร์ด้านท้ายอีกสี่จุด นะเซ็นเซอร์ด้านท้ายสี่จุดสำหรับคันนี้นะสภาพสวยมากนะครับไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้น ไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้นเสาอากาศนะครับเป็นแบบ shark fin ครีบฉลามแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเปิดด้านท้ายดู อ่าด้านท้ายขออภัยคันนี้น่าจะล็อกอยู่นะครับ อ่ะเหลี่ยมสันด้านข้างคมๆสวยๆ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ๋อกุญแจ เดี๋ยวมาเปิดด้านท้ายดูผมลืมไปว่าเอากุญแจไว้ในกระเป๋ากางเกงนึกว่าไว้ด้านหน้า นี่ด้านท้ายเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้ด้วยนะนี่ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับด้านท้ายไฟฟ้าแบบนี้ด้วยนะครับ เนี่ยด้านในเนี่ยสภาพสวยนะครับก็มีพื้นที่เก็บสัมภาระ ก็พอสมควรถ้าถ้าจะเก็บเยอะก็ต้องพับเบาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวปิดกดค้างไว้เลยนะครับปิดแบบนี้ นะฮะบอกได้เลยว่าคันนี้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันอุปกรณ์ อ่าล้ำสมัยครบครันเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้นะครับเบาะสภาพสวยเป็นเบาะหนัง นะสภาพดูหรูหราดูพรีเมียมมากขึ้น นะสำหรับใครที่แบบอยากได้พรีเมียมมากขึ้น มีช่องนะครับ อ่าช่องไฟ เอ ซี สอง หนึ่งจุดแล้วก็ ยู เอส บี สองจุดไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ แผงประตูสภาพสวยไม่มีช้ำ นะไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะกุญแจ Smart Entry นะครับพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถได้ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านี่เบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะนี่สภาพสวยมากเบาะตึงๆแน่นๆ เบาะพวกนี้เขาข้อดีของเขาคือไม่อมความร้อนด้วยนะของตัว Isuzu เนี่ยเขาเคลมไว้เลยว่าเนี่ยไม่อมความร้อน นะครับนี่ในส่วนของพลาสติกยังไม่ได้แกะออก พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับมีมาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น cruise control นะครับผมแล้วก็รับสายวางสายได้ ได้ตัวหน้าจอนะครับ Air Auto แบบดิจิตอลแบบนี้นะครับเกียร์อัตโนมัติ มาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮให้ นะข้างในก็สภาพสวยแล้วก็ดูพรีเมียมมากขึ้นนะคันนี้ดูพรีเมียมมากขึ้นเยอะเลยนะครับผม แผงประตูเนี่ยก็ตกแต่งด้วยงานสีดำตัดกับสีน้ำตาล นะสวยมากคันนี้ไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้น นะคันนี้แต่ว่าราคาจะสูงขึ้นมาหน่อยนะแต่ว่าก็ถือว่าราคาลงจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะเลยนะครับใครซื้อตอนนี้ก็มีคนขาดทุนให้แล้วนะครับผมไมล์แค่ ห้าหมื่น นะฮะราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทนะครับกับตัว Mu-X นะฮะตัว สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับหรือว่าใคร อยากได้รถครอบครัวสายประหยัดประหยัดงบนะครับไปคันนี้นะฮะ หนึ่งจุดเก้า Active นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แค่ สองหมื่นแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ อ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมสำหรับตัว Ultimate อ่าตัว Active คันนี้นะครับผมใครสนใจหรือว่าถูกใจคันไหนนะครับโทรมาหาผมได้เลยนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับผมผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถตัวจริงนะครับสามารถติดต่อให้ผมมาหาผมได้เลยจองรถไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้เป็นสิทธิ์ของพี่นะคนที่จองรถนะครับแล้วระหว่างนั้นเดี๋ยวผมเอาไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นนะครับผมเวลาไฟแนนซ์ผ่านรถคันนั้นจะได้เป็นสิทธิ์ของเรา นะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถสวยๆคันต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ